กินน้ำเย็นๆชื่นใจกันหน่อยนะ
ไม่เป็นไรล่ะครับลุงพวกผมกินมาตลอดทางแล้วครับ
อ๋ออย่างงั้นเหรอ นี่ก็จะมืดค่ำละคืนนี้นอนพักที่นี่ก่อนแล้วกัน พรุ่งนี้ค่อยออกไปแต่เช้า
ขอบคุณมากนะครับลุงนับว่ายังโชคดีนะที่ผมมาเจอบ้านลุงนะไม่งั้นคงแย่แน่ๆเลย
พวกผมไปเก็บยอดผักหวานมาได้เยอะเลยเดี๋ยวผมจะแบ่งไว้ให้ลุงไว้กินนะครับ
โอ้ ไม่เป็นไรผมไม่ชอบกินมันไม่ตื่นเต้น
ถ้าชอบตื่นเต้นก็ต้องกินกบกินเขียดแหละครับ
อาหารผมยังพอมีกินอีกสองสามวัน พรุ่งนี้ก็คงจะมีเพิ่มเข้ามาอีก เดี๋ยวกินอาหารด้วยกันนะครับ แต่ผมไม่มีข้าวนะ อยู่ในป่าแบบนี้นะไม่มีข้าวกินหรอกและผมก็ไม่ชอบกินด้วย ชอบกินแต่เนื้อ
ลุงล่าสัตว์กินด้วยเหรอครับ
ใช่ผมกินทุกอย่างที่ขวางหน้าเพราะอยู่ในป่าเลยเลือกกินไม่ได้นี่ก็ได้กวางมาสองตัวเมื่อหลายวันก่อน นั่งเล่นรอไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปหาอาหารมาให้กิน นานๆจะมีแขกมาเยี่ยมถึงบ้านต้องฉลองกันหน่อย
แล้วลุงเจ้าของบ้านก็เข้าไปจัดเตรียมอาหารมาให้แขกผู้มาเยือน
เฮ้ยเต๋อ กูปวดเยี่ยวอ่ะไปหาที่เยี่ยวก่อนนะเว้ย
เดินไปไกลๆหน่อยด้วย เดี๋ยวเหม็นบ้านเขาอีกเยี่ยวมึงยิ่งไม่เหมือนชาวบ้านกันด้วย
อ้าวพี่อันเยี่ยวแค่มันก็จะหอมว่ะ ขนาดพวกดาราเลยหล่อช่วยๆน่ะมันก็เหม็นคือกันนั่นแหละว่ะ
เดินไปแถวๆหลังบ้านนู่นแหละไกลๆหน่อย ขณะที่เจ้าณเดชน์ยืนฉี่สายตาก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง
เฮ้ย นี่มันกะโหลกคนนี่หว่า
ด้วยความสงสัยเลยย่องแอบดูลุงเจ้าของบ้านที่กำลังทำเสียงกุกกักอยู่ในครัวหลังบ้าน แล้วภาพที่เห็นก็ต้องทำให้แทบช็อก
ตายหาแล้ว ไอ้เต๋อไอ้เต๋อชิบหายแล้วว่ะแต่ลุงเจ้าของบ้านอะกินคนเว้ย กูไปเจอหัวกะโหลกอยู่หลังบ้านเต็มเลยแล้วกูไปแอบดูนะแกกำลังหั่นคนต้มอยู่เลยเว้ยคนถูกถลกหนังเสียบไม้อยู่บนโต๊ะ
อ้าวเฮ้ยเวละเอาไงดีไว้นะเด็ก
รีบหนีสิวะจะไปล่อให้ไอ้อ้วนนั้นไปแดกหรือไงไปเร็ว
สองเกลอ รีบวิ่งออกมาจากบ้าน แล้วก็ได้ยินเสียงเรียกตามหลัง
อ้าวจะพากันไปไหนล่ะ อาหารเสร็จแล้วมากินสิ
อ้าวไอ้ณเดชน์แล้วตะกร้าผักหวานเราล่ะ
ช่างมันเถอะนี่เอาชีวิตรอดก่อนเถอะ
ถ้าไอ้อ้วนมันตามมาเราจะทำยังไงวะไม่รู้มันมีอาวุธอะไรหรือเปล่า
เดินไปเรื่อยๆเพียนไปให้ไกลจากที่นี่สัตว์มีเยอะแยะไม่กินมากินคนด้วยกันวะ
สองเกลอวิ่งหนีออกมาถึงทางออกบรรยากาศก็เริ่มมืดค่ำ ในป่าที่เต็มไปด้วยอันตรายและไม่รู้จะไปทางไหน ย้อนกลับไปเมื่อสิบห้าปีก่อน ในช่วงนั้นหน่วยรบลาดตระเวนที่ประจำการอยู่ตามแนวเขาเกิดปะทะกับผู้ก่อการร้ายอยู่เป็นประจำ บ่อยครั้งที่เสบียงหมดและกองหนุนก็โดนฝ่ายผู้ก่อการร้ายดักซุ่มโจมตี ทำให้ไม่สามารถเอาเสบียงอาหารมาส่งได้ ประกอบกับในป่าของกินก็หายาก จะใช้ปืนล่าสัตว์ก็กลัวฝ่ายตรงข้ามจะได้ยิน อาหารที่พอหาได้และเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีก็คือ เนื้อของศัตรู โดยเฉพาะส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อจายงไปแล่เนื้อไอ้พวกนั้นมาเอาเฉพาะส่วนขากับแขนนะเอามาไว้ตากแห้งคงได้กินกันตายได้หลายวันดักซุ่มโจมตีกูดีนะกินแม่งให้หายแค้นเลย ครับผู้กอง ทุกครั้งที่มีการแร่เนื้อของฝ่ายศัตรูผู้กองจอมขมังเวทก็จะร่ายคาถาสะกดวิญญาณของฝ่ายศัตรูไม่ให้มารบกวน และได้ถ่ายทอดให้จายงไว้ป้องกันตัวอยู่มาวันหนึ่ง หน่วยลาดตระเวนของจายงถูกโจมตีอย่างหนัก จนทำให้ทุกคนเสียชีวิตเหลือรอดมาเพียงจายงคนเดียว จึงหนีเอาตัวรอดเข้าป่าลึกติดอยู่ในป่าไม่กล้าออกไปเพราะกลัวฝ่ายศัตรูจะดักซุ่มยิง ใช้ชีวิตอยู่ในป่าแห่งนี้ การกินเนื้อฝ่ายศัตรูมาบ่อยๆเกิดติดใจในรสชาติ จึงเห็นทุกคนที่ผ่านเข้ามาในอาณาบริเวณ คืออาหารอันโอชะ สองเกลอเดินสุ่มมั่วไปอีกครั้ง และแล้วก็ต้องหยุด จะไปไหนกัน หนีไอ้คนบ้าที่กินคนมาใช่ไหม
พี่รู้ได้ยังไงครับ พี่ก็หนีมาเหมือนกันเหรอ
ไม่ได้หนี เพราะหนีมันไม่ทัน เลยโดนมันฆ่ากิน
หา โดนฆ่ากิน
ใช่ ก็ที่พวกเองเห็นนั่นแหละ คือข้ากับเพื่อนและอีกหลายคนที่เป็นเหยื่อของมัน แต่เองสองคนไม่ต้องกลัวข้าหรอกนะ เพราะข้าไม่ทำอะไรเองหรอก ข้าทำบาปมาเยอะแล้ว ข้าเคยเป็นนายพรานล่าสัตว์อยู่ในป่านี้แหละ แต่ในที่สุดกรรมมันก็ตามสนอง ข้าเลยถูกฆ่าตายเป็นผีเฝ้าป่า แถมโดนกินเนื้อไม่ได้เจอญาติพี่น้อง
และทำไมพี่ไม่เอามันคืนมั่งล่ะครับปล่อยให้มันเที่ยวฆ่าใครต่อใครกินเป็นว่าเล่นแบบเนี้ย
ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งกับมันหรอก เพราะมันบ้าวิชาอาคม มันทำตัวเป็นเจ้าป่าเสียเอง แม้แต่สัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ไม่กล้าย่างกายเข้าไปในบริเวณนั้น พวกเอ็งรอดมาได้ก็บุญแล้ว โดยปกติแล้ว ใครที่เผลอเข้าไปในนั้น ไม่มีรอดออกมาสักรายเดียว พวกเอ็งรีบหนีออกไปจากป่านี้ซะ ในนี้มีแต่อันตรายเต็มไปหมด เดี๋ยวข้าจะนำทางพาออกไป อย่างน้อยข้าก็จะได้บุญมาบ้าง ที่ได้ช่วยคนอื่น
ขอบคุณพี่มากนะครับ พี่อย่าหลอกพวกผมนะครับ พวกผมไม่เคยทำอะไรใคร
อยากมีชีวิตรอดก็ตามข้ามาอย่าพูดมาก
ครับครับ
ข้าจะบอกทางไปเรื่อยๆ จนกว่าพวกเองจะจำทางออกได้ แล้วผีพรานสิงห์ก็พาสองเกลอเดินลัดเลาะป่าเขา โดยบอกทางเป็นระยะ จนมาถึงทางออกที่สองเกลอคุ้นเคยก็เกือบสว่าง ข้ามาส่งพวกเองถึงตรงนี้ เดินไปอีกหน่อยก็จะเห็นทางกลับบ้าน จำไว้ เวลาเข้าป่าอย่าเข้าไปลึกเกินควร อยู่ในขอบเขตตัวเอง อย่าล้ำเส้น ข้าไปละ
ขอบคุณพี่มากๆเดี๋ยวพวกผมจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้นะครับ
การเบียดเบียนชีวิตอื่นที่ไม่มีทางสู้ เพื่อให้ได้มาสนองความสุขแก่ตัวเองและพวกพ้อง ในไม่ช้ากรรมก็จะตามเบียดเบียนชีวิตคืนเช่นกัน กงกรรมกงเกวียนหมุนเวียนกันไป ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานหลอนไทยแลนด์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจ พบกันใหม่ อี พี ต่อไป สวัสดีครับ